สวัสดีค่ะ
แล้วจะนุ่งใบไม้แทน
ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ
หาเงินไปล้านลูก
วันนี้คุณแม่ก็มาทำบุญที่วัดค่ะ
นะ นี่
ทอดกฐินค่ะเพื่อนๆ
ไอ้แม่น้ำจาเวลาไปนะ
เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ดูนะคะ
และจิตบาล
วันนี้เขาแบบว่า
ลงทานเรื่องไหนศรัทธา
คนจะไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆ
ลงความเสื้อผ้าจิตบาลผู้ดูนะ
เขาจะให้เดินห่างกันค่ะ นี่เลยค่ะ
ได้บุญได้กุศลเลยนะจิตบาลถามเลยว่าอย่างนั้น
จะไม่ค่อยมีคนมานะคะเพื่อนๆ
บอกท่านทั้งหลายก็บอกว่าหรอก
จะได้อยู่ห่างๆกันค่ะ
ชาตินี้เรารวยมีวาสนามาห่อเสื้อผ้าขาวเพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศล
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็มาทำบุญค่ะเพื่อน
กับท่านเศรษฐี ได้ทอดกฐินท่านเศรษฐีอะไร
ๆตอนนี้คนยังมาไม่เยอะค่ะ
นายจิตบาลก็นุ่งผ้าขาวก็พูดถึงแค่นี้
ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ
ยังไม่มีอะไรเลยมีคนหัวเราะนะ มีคนหัวเราะคนไม่ได้จิตบาล
ด้านนี้จะมืดมากๆเลยค่ะ
ทำไปทำมาเกิดมีผู้ใจดี
แม่ก็มารีวิวบริเวณวัดให้เพื่อนๆดูค่ะ
นายจิตบาลที่ถามเลยนะ ขอให้ผู้ที่ใจดีนั้นจงมีแต่ความเจริญเจริญเถอะคุณเอ้ย
ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่
ขายเสื้อผ้าได้ผ้ามาก็1 บาทสมัยนั้น นายจิตบาลเอาเงินไปทำอะไรครับ
นี่เลยนะคะเพื่อนๆ
นายจิตบาลเอาเงินไปซื้อเข็ม
ก็จะเอากล้วยแฝนแบบนี้นะคะมาตั้ง
เข็มเย็บผ้าเนี่ยครับ ร่วมเป็น บริวาร กับองค์กฐิน
ฝากกดติดตามแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ
นะ นี่พระคุณกุศลในจิตบาลโอ้โห เนี่ย
คุณแม่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ
ผมบรรยายคงบรรยายไม่ถูกนะ นายจิตบาลได้เงินมา5 มาศกเอาไปซื้อเข็ม